ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Island King กันนะครับผม ดูสิ ค่าหัวมหาเศรษฐีตอนนี้ 12 ล้านครับ แม่จะเลือกคูณ 10 นะ จริงๆมันมีถึงคูณ 50 แต่พลังงานมีแค่นี้ก็เลยได้แค่คูณ 10 มา ดูสิ พลังงานเท่านี้จะตกปล้นให้ไหมโอ้แต่ถ้าได้คูณ 50 นะจะเป็นอะไรที่ฟินมาก เพราะเงินมันจะมหาศาล ฮ่าฮ่าอ่ะไม่เป็นไร มีแค่คูณ 10 ก็เอาแค่คูณ 10 แล้วกัน มา ปล้นไม่ปล้น มาดูกันเถอะ หมุนวนไป วิธีการกดให้มันหมุนอัตโนมัติ กดค้างค่ะ แค่นี้มันก็หมุนอัตโนมัติให้แล้ว แต่เราอ่ะชอบลุ้นมากกว่า ไม่ค่อยชอบอัตโนมัติเท่าไหร่ ได้โจมตีแล้ว ยิงมัน เรียบร้อยครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นกิจกรรมเก็บแต้มนะคะ ลงโจมตีหรือลงคะแนนก็จะได้แต้มเพิ่ม พอแต้มครบเต็มหลอดเราก็จะได้รางวัลเพิ่มเห็นไหมคะ แถมมีรางวัลโบนัสพิเศษถ้าเราทำสำเร็จตามระยะเวลาที่มันกำหนดก็คือ1ชั่วโมง24นาทีนี่เอง ปล้นแล้วผม ปล้นแล้ว ปล้นแล้ว ปล้นเลย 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 ใช้พี่หมึกช่วย อุ๊ย 12M ครับ 12M ว้าว ว้าว 20 ล้าน เอ้ย 120 ล้านครับผม มันยังฟินไม่เท่าคูณ 50 นะ ถ้าแม่ได้คูณ 50 นะมึง รีบอัพเกาะก่อนนะ พอได้ตังมาเราต้องรีบอัพเกาะ เพราะว่าชื่อเราอ่ะจะขึ้นเป็นมหาเศรษฐี เราก็จะโดนปล้น ไปเกาะต่อไปกันเลย สำหรับ Android นะคะ เวลาเราสำเร็จเกาะ มันจะมีให้กดแชร์ให้เพื่อนจะได้รับพลังงานอีก10 พลังงานนะ กดแชร์ แล้วกดออกมาเลย แค่นี้ก็ไม่ต้องไปรบกวนใครแล้ว ไป ยาวไป ยาวไป เกาะบาหลี เกาะบาหลี อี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  โอ้ ว้าว ข้อเสนอพิเศษอ๋อตังเบ้าหมีอะตังบ่มี เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ถ้าเกิดสมมติคุณพลังงานจะหมดละ กดซื้อเกาะที่มันใกล้เคียงกับเงินที่เรามีให้มากที่สุด ก็คือ 19M เรียบร้อย ได้บ้านหนึ่งหลังค่ะ เฮ้ย เราหมุนหาโล่หน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะมีคนมาตีเกาะเราแตกอีก มา หมุนไป หมุนไป หมุนยาวไป หมุนยาวไป โล่ หมุนไปเลย โล่ พลังงานจะหมดแล้ว โล่ โล่มา โล่ พลังงานหมดแล้วอ่ะ พลังงานหมดแล้วอ่ะ แง่ แง่ 4 ล้าน ตังมีอยู่ 4 ล้าน เอาไปอัพแร่จ้า แร่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนขุดทองไว้นะ ยิ่งอัปเกรดมากเท่าไหร่นะ อีพวกหนูที่มันหนูตะเภาที่มันขุดกันอยู่เนี่ย มันจะยิ่งขุดไวขึ้น มันก็ได้เงินมากขึ้นนะ นี่ตอนนี้ของเราอยู่ที่ 390,000 ต่อวันนะ อัปเดตก็จะเป็น 400,000 ต่อวัน แถมยังได้ดาวตรงนี้อีกด้วยนะ นี่เห็นไหม อัพไปเลย อ้าว แง่ ตังขาดเท่าไหร่ อุ้ย ตังขาด 30,000 20,000 กว่า หาจากไหนดี ดูโฆษณาฟรี เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับ Android เอ้ย iOS ก็น่าจะดูได้มั้ง ดูโฆษณาฟรีก็จะได้ รับรางวัลพิเศษด้วยนะ เห็นไหม อ๋อ ได้รางวัลพิเศษมาละ แต่ทีนี้เราจะหาตังค์จากไหนเพิ่มอีกดีล่ะ อ๋อ นี่ไงพลังงานมีเพิ่มแล้ว หมุนเลย หมุนเลย นิดหน่อยก็ได้นะ เก็บหอมรอมริบ หมดแล้วครับผม เฮ้ย โอ้โห อีกนิดนึงก็ตกโจมตีแล้ว เรามาอัพแร่กันเลย โอเค ตังเหลือน้อยแล้ว อยากปล้นไปโลด ก็ อ่ะ พลังงานหมดแล้ว ก็ฝากด้วยนะ สำหรับเกม Island King นะคะ มาเล่นกันนะ มายิงเกาะกัน แล้วก็แอดมา UID นี้เลย ตามนี้ แล้วเจอกันในเกมนะคะ สวัสดีจ้า